สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้องผู้ลึงผู้แกนกันสุบขู่สุคนนะครับเด้อมื้อนี้ช่องปอนบ้าน YouTube โดยบ่าวดอนพรบำเพ็ญมาแล้วครับโสกันก่อนนอน 8 มิถุนายน 2566 ครับโสกันในแบบภาษาอีสานบ้านเฮา สิโสให้ฟังเรื่องหยังแน่พี่น้อง มาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็มาฟังกันครับพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารที่พี่น้องฮู้จักอยู่แล้วล่ะครับโดยเฉพาะเรื่องเหตุบ้านการเมือง แต่ว่าเฮากะมาโสกัน ต่างได้ยินเสียงกันก่อนนอน พอได้นอนหลับฝันดีครับพี่น้องครับ เอามื้ออื่นนี่ครับเป็นวันที่9 มิถุนายนครับมื้ออื่นนี่ไผแน่สิได้เงินพี่น้องลองฟังเบิ่งดู แล้วก็มีญาติพี่น้องของ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังคลิปอยู่นี่เป็นผู้ได้เงินนำบ่ฟังครับ ผู้ติดเชื้อเอดส์ครับพี่น้องปรับ500มื้ออื่นนี่ แต่ว่าเงินนี่เขาจ่ายได้ วันทำการ1 ถึง 10ของเดือนจ่ายเมื่อใดก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่อบต.หรือเทศบาลสิจ่ายพร้อมกันกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือวันที่เงินเบี้ยความพิการออกทำนองนี้นะครับเดือนนี้ส่วนใหญ่กับมื้ออื่นนี่ละจ่ายแต่อาจจะมีบางอบต.บางเทศบาลจ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นได้ผู้ใดได้รับไปแล้วก่อนหน้านี้ก็บ่ได้รับมื้ออื่นผู้ใดบ่ได้รับก่อนหน้านี้ก็รับมื้ออื่นนะครับเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์นะครับพี่น้อง ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับก็คือผู้ติดเชื้อเอดส์ผู้ติดเชื้อ HIV นะครับ ภาษาแพทย์เพิ่น บัดนี้ ก็เอาใบรับรองแพทย์จากคุณหมอเนี่ยมายืนยันพร้อมด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมด้วย สำเนาหน้าบัญชีธนาคารที่จะให้โอนให้อยู่เทศบาลใดครับมีที่อยู่อยู่เทศบาลใดมีที่อยู่อยู่ในเขตอบต.ใดก็ติดต่ออบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาติดตัวเธอเทื่อเดียวนั่นแหละครับ ทางอบต.หรือเทศบาลเขาก็สิจ่ายให้เดือนละ500ให้คู่เดือนคู่เดือนนะครับไปตลอดชีวิตเอาอันนี้ผู้ใดบ่รู้จัก แล้วก็มีญาติพี่น้องติดเชื้อ ก็ลอง เอาหลักฐานเอกสารไปติดต่อเทศบาลอบต.ตามภูมิลำเนาเด้อครับเด้อเสร็จแล้วก็แสดงเงินช่วยเหลือทุกเดือนเดือนละ500ก็ได้พร้อมกันกับมือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการออกครับพี่น้องอันนี้เงินที่หนึ่งนี่กลุ่มที่จะได้ก็คือผู้ติดเชื้อเอดส์อันนี้เงินที่หนึ่งได้มืออื่นนี่9 มิถุนายนครับบางคนก็รับเป็นเงินสดบางคนก็รับเป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารตามแต่ได้เฮ็ดเรื่องไว้นะครับเด้อ กลุ่มที่2ครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดครับเดือนละ600อันนี้ก็สิได้ไปเรื่อย จนกว่าลูกจะอายุครบ6 ปีก็สิได้เฉพาะคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ผู้ใดลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้และเป็นผู้ใดรับสิทธิ์ก็สิได้คู่เดือนเดือนละ600ลูกอายุครบ6 ปีจังเพิ่นจังเศร้าให้มื้ออื่น9 มิถุนายนโอนเข้าบัญชีแม่600ครับพี่น้องเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กครับอันนี้ ต่อมากับเงินเบี้ยคนพิการครับ ผู้พิการอายุ18 ปีขึ้นไปได้800เด้อโอนเข้าบัญชีธนาคารครับหรือบางคนรับเป็นเงินสดอยู่ก็มี ผู้อายุต่ำกว่า 18 ปีผู้พิการรับเบี้ยความพิการ 1,000 บาทครับ มื้ออื่น9 มิถุนายนในขณะที่ผู้สูงอายุรับเบี้ยผู้ยังชีพผู้สูงอายุ600 700 800 900 600 700 800 1,000ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ รับอัตราเดิมครับมื้ออื่น9 มิถุนายนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกระลำมื้ออื่นนี่เด้อนี่ทั้งหมดคือกลุ่มที่จะได้เงินมื้ออื่นนี่ครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันนะครับ มื้ออื่นนี่ก็เป็นวันศุกร์ที่9 มิถุนายนครับพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางพารา ผู้ใดที่บ่ทันได้รับเงิน ประกันรายได้ ยางพาราของเดือนตุลา65กับเดือนพฤศจิกายน65กับเดือนพฤศจิกายน65โอนมื้ออื่นนี่ครับ แต่ว่าบ่ได้โอนเบิดทุกคนเด้จักเป็นธนาคารธกสเพิ่นสิโอนให้ผู้ใดแน่ เพิ่นแบ่งงวดโอน เพิ่นว่าสิโอนอยู่นี่16งวด โอนทุกวันศุกร์ไปเรื่อยผู้ใดบ่ทันได้ ก็รุ่นมื้ออื่นถ้ามื้ออื่นยังบ่ทันได้ก็รุ่นวันศุกร์หน้า ก็สิโอนไปเรื่อยจนครบ16สัปดาห์ก็สิได้ครบทุกคนสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางผู้ที่ มีสิทธิ์ได้รับเงินประกันรายได้ยางพาราของเดือนตุลา65กับเดือนพฤศจิกายน65เอารอรับครับไผสิเป็นผู้ใดมื้ออื่นประกันรายได้ยางพาราได้ครับเด้อ โอนมื้ออื่นวันศุกร์ครับ ข่าวธนาคารธกสกับธนาคารออมสินว่าพร้อมกันไปโลดมีอย่างน่าสนใจ ที่จริงกับบ่แม่นแต่ธนาคารธกสแต่ธนาคารออมสินดอกทุกธนาคารในประเทศไทยนั่นแหละครับ ตอนนี้ขยับขึ้นดอกเบี้ย ตามนโยบายของกนง.ที่ได้ปรับนโยบายที่ได้ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้น 0.25% จากเดิม 1.75 ขึ้นเป็น 2นโยบายกนง.นี่ มีผลบังคับใช้31 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากนโยบายของกนง.นะครับก็เฮ็ดให้ธนาคารบ่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐ นะครับ ยกตัวอย่างธกส.ออมสินบ่นี่หรือธนาคารพาณิชย์อื่นๆที่เป็นของเอกชนทยอยขึ้นดอกเบี้ยกันอึกกระทึกคึกโครมครับตอนนี้ ขึ้นทั้งดอกเบี้ยเงินฝาก ขึ้นทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ เช่นเดียวกันข่าวของธนาคารธกส.ก็คือการเขาเอามาเสนอแล้วเทื่อนึงธกส.ก็ขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้ มีผล6 มิถุนายนเป็นต้นไป ธนาคารธกส.นี่ ส่วนธนาคารออมสิน ขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากคือกัน ขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้คือกัน ธนาคารออมสินเริ่มมีผลเมื่อนี้ครับ8 มิถุนายน 2566เป็นต้นไปนี่ ผู้ฝากเงินก็ได้ดอกเบี้ยเงินฝากเพิ่มเพราะว่า ธนาคารออมสินปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากขึ้น นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้นคือกัน สรุป8 มิถุนายนธนาคารออมสิน ขึ้นทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นทั้งอัตราดอกเบี้ยเงินกู้มีผล8 มิถุนายนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ในขณะที่พี่น้องชาวนามีหยังน่าสนใจระยะนี้ ก็คือผู้บ้านได้เงินหน้าน้ำท่วมกับบ้านได้อยู่จังซั่นล่ะครับ หน้าอินทรีย์3 ปีล้านไร่ที่3ปี64คือทำหน้าปีที่3ของปี64ควรสิได้เงินอุดหนุนไร่ละ 4,000 ไร่ละบ่เกิน15ไร่ อันนั้นก็บ่ทันได้ครับเงินอุดหนุนหน้าอินทรีย์ปี64ที่3นะครับก็บ่ทันได้ ผู้ลางคนก็บ่ทันได้หน้าน้ำท่วม อันนี้หน้าปีธรรมดาผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวหน้าปี ปี 65/66 นะครับ ที่แจ้งเรื่องประสบภัยพิบัติน้ำท่วมไว้ก็มีคนได้ไปแน่แล้วคนบ่ทันได้ก็ยังคือกันจมกันวุ่นวายอยู่ก็บ่ฮู้ว่าทางรัฐเฮ็ดหยังอยู่บ่นี่จังซ่าแท้บ่ทันโอนให้ครับพี่น้อง มันเน่าหมดนะครับก็หลายคนอยากได้ก็บ่ทันได้ เอาก็ บาดนี้ครับชาวนามีเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรชาวนาหรือว่าลงทะเบียนปลูกข้าวนั่นเด้อครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับ อาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้าน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับ สำนักงานเกษตรอำเภอว่าในหมู่บ้านของพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดเมื่อใด ส่วนมากเพิ่นก็สิมอบหมายให้ผู้นำหมู่บ้านบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่า ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหรือผู้เกี่ยวข้องกับด้าน เกษตรนั่นแหละครับเขามาจดรายละเอียด ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร หรือว่าลงทะเบียนปลูกข้าวถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเอาเองก็ได้ครับเกษตรกรชาวนาปลูกข้าว ชนิดเดิมไร่เดิมแปลงเดิมเนี่ย ปลูกข้าวแปลงเดิมนะ เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมบอกง่ายปลูกทอเก่าปลูกข้าวชนิดเก่าเฮ็ดทางแอปฟาร์มบุ๊กก็ได้แต่ถ้าผู้ใดมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องแจ้งเฮ็ดทาง กับสำนักงานเกษตรอำเภอหรือ หน่วย ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอมอบหมายมาให้ ทำรายละเอียดเกี่ยวกับพาพี่พาน้องชาวนาเฮ็ด ปรับปรุงเกษตรกรทะเบียนเกษตรกรชาวนาลงทะเบียนปลูกข้าวนี่แหละครับอย่าลืมเด็ดขาดเพราะว่าถ้าผู้ใดบ่ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรชาวนา หรือว่าบ่ลงทะเบียนปลูกข้าวอิหยังหมู่นี่แหละครับถ้าประสบภัยพิบัติน้ำท่วมภัยแล้งสิบ่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐใดต้องแจ้งลงทะเบียนปลูกข้าวคู่ปีคู่ปีนะครับพี่น้องชาวนาเด้อ คือสิแม่นภาคกันเฮ็ดระบ่หรือจังไดในแต่ละหมู่บ้านนะครับแต่ว่าข่าวทางการเขาว่าเริ่มแล้วว่าซั่น เหตุบ้านการเมืองการตั้งรัฐบาลใหม่ยังวุ่น กกต.นับคะแนนใหม่หลายหน่วยเลือกตั้ง ในขณะที่คุณสมบัติหัวหน้าพรรคก้าวไกลสิเป็นนายกได้หรือไม่นั่นยังถูกขอร้องเรียนอยู่ ถือหุ้นสื่อ ไอทีวี สิ่งเหล่านี้สินำไปสู่การ ยุบพรรคบ่ อันนี้ก็ยังเป็นปัญหา นะครับ สิ่งเหล่านี้สินำไป เป็น ปัญหาอุปสรรคให้พรรคก้าวไกลเพียงพร่ำจนบ่ได้เป็นรัฐบาลบ่ หมู่นี่ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องฟังข่าวละรู้สึกปวดหัว ในขณะที่การรวบรวมเสียง เพื่อ สนับสนุน ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่ก็ได้312เสียง ส่วนสิหวังเสียงสนับสนุนจากสวอีก60กว่าเสียงให้มันเป็น376ก็ยังต้องลุ้นกันอีกต่อไป บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าก่อนที่ถึงขั้นไปโหวตนั่น ต้องให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งซะก่อนตอนนี้เขาบ่ทันได้รับรองนะเขาประกาศคะแนนซื่อๆว่าพรรคใดได้คะแนน เท่าใด ได้สสจักคน แต่ยังไม่รับรองคำว่าบ่ยังรับรองบ่ทันได้รองหมายความว่า ยังมีโอกาสถูกสอยได้คือผู้ใดได้เป็นผู้แทนอยู่ดีๆนั่นตามที่ประกาศออกมาอยู่ขณะนี้นั่นแต่ว่าถ้าถูกใบแดงใบเหลืองก็ต้องมีการสอยกันอยู่ นะนี่ก็มีการนำคะแนนใหม่หลายหน่วย สอย ถ้าสอยกันแล้วสิมีการเลือกตั้งซ่อมหนังบ่ว่ากันไปนะครับถ้าถึงใบแดงนี่ต้องเลือกตั้งซ่อม กะวุ่นวายไส้ผงกันอยู่ โอกาสสิได้ตั้งรัฐบาลใหม่ ก็ยังอีกอยู่ เพราะว่าต้องรอกกต.รับรองผลการเลือกตั้งก่อน ซึ่งกกต.มีอย่างช้าสุด บ่เกินวันที่13กรกฎาคมคือต้องรับรองภายใน2เดือนนับจากมือเลือกตั้ง แต่ว่าตอนนี้ก็ซอแววว่า แต่ว่ากกต.เพิ่นก็ว่าอยู่ ก็สิ รับรองไว้อยู่ดอก รับรอง 95% ก่อน ถ้ารายใดมีปัญหาก็บ่ทันรับรองอาจจะมีการนับคะแนนใหม่อาจจะมีการเลือกตั้งใหม่อิหยังก็แล้วแต่ถ้าถือใบแดงใบเหลืองนะครับ เพื่อการรับรองสส 95% นี่ให้มีสส ได้จัก475 คน เพื่อให้เปิดสภาได้ คือถ้ามีสสประมาณ 95% นี่ ที่ถูกรับรองว่าผลการเลือกตั้งถูกต้องแล้วบ่มีปัญหา ใดๆนั่นถ้ามีสส ครบ 95% นี่สามารถเปิดประชุมสภานัดแรกได้เพื่อ เลือกตั้ง เพื่อคัดสรรหาประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภา ซะก่อน ถ้า สรรหาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แล้ว หลังจากนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรก็สินัดประชุมรัฐสภาอีกครั้งเพื่อกำหนดมือโหวตนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ว่าก่อนสิโหวตนายกรัฐมนตรียังวุ่นกกต.ยังต้องนับคะแนนใหม่อีกหลายหน่วยเลือกตั้งกกต.ยังสิสอยไผแน่บุนี่โดนใบแดงใบเหลืองไปนะครับกกต.ต้องพิจารณาคุณสมบัติตามข้อร้องเรียนของมีคนไปร้องเรียนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ถูกร้องเรียนประเด็นถือหุ้นสื่อ ต่างๆนี่ซุ่มหมู่นี่จักสิเป็นจังได ข่าวการเมืองกะ ยังบ่แน่ว่ารัฐบาลสิออกมาตามที่ฟอร์มกันไว้ คือตามที่ฟอร์มกันไว้ก็คือพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำนายพิธาเป็นนายก พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่นๆอีกนะ แต่ว่าถ้ามันเกิดพลิกผันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขั้วต่างๆอาจจะจับขั้วกันใหม่ก็ได้บ่แน่เพื่อไทยอาจจะเป็นแกนนำเราไปจับขั้วกับพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยหยังก็เป็นไปได้เบิดระยะนี้มันบอกหยังบ่ได้เลย เพราะว่ามันบ่ทันมีความแน่นอน การเมืองไทยวุ่นวายเอาเหลือเกินครับพี่น้องผู้ใดฟังข่าวการเมืองขั้นบ่ปวดหัวซะล่ะนะครับพี่น้องในขณะที่เฮาเป็นคนธรรมดาบ่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองปานใดอยากเห็นแต่รัฐบาลใหม่ๆมาบริหารประเทศลองเบิ่งมันสิดีกว่ารัฐบาลเก่าบ่ก็อยากเห็น แต่ว่าก็ว่าสิได้เห็นนั่นโอ้ยรุ่นใจสิขาดครับพี่น้อง เอาละครับขอบบุญคุณพี่น้องที่มาเบิ่งมาฟังคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อเป็นผู้โชคดีเป็นผู้ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมีความสุขครับเป็นผู้บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเป็นผู้อายุยืนๆครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับพี่น้องประกอบอาชีพใด ที่เป็นอาชีพสุจริตทำมาค้าขายนะครับเฮ็ดด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยโชคดีขึ้นสู่มือสู่เว้นครับพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนครับ ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขหลายๆเด้อกลับมาพ้อกันใหม่มื้อใหม่ครับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ตะเวนแยงตา เวลา6 โมงแลง บัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแห่งสู้แบบวัน ต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮากินข้าวแลงห่วมพามวนใจ จำปนปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่เที่ยว ข้าวกินบ่พอมอมแรง จึงเร่เข้ามาขายแรงเข้ามาน้ำตาสิไหล นี่ ธกส.กะแห่งจันโจเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ ทางเดียวเฮ็ดได้ก็คือขายแหง ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพงทุกมือเลิกงานยามแลง โทรหา แม่พ่อเติมฝัน พ่อแม่ที่รอข้าวกินบ่พอมมแรง จึงเร่เข้ามาขายแหงเว้ามาน้ำตาสิไหล ที่ธกส.กะแห่งจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ ทางเดียวเฮ็ดได้ก็คือขายแหง ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วัน แต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำเพลง ทุกมือเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ เติมฝัน